จ้าเก็บบักทั่วอีก เมื่อนั้นก็เก็บบักทั่ว เมื่อกี้เพิ่นไปตัดหน่อไม้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวจึงไปเบิ่งผลงานการตัดหน่อไม้เราลุนคู่ดูนอก เก็บเอาบักทั่วไปตำก่อน บักทั่ว ยังเกาะ บักทั่วข้างเดียวแต่เก็บเถียวก่อนล่ะว่ามันสิเบิดออกไม่เฉย บักหลายหนึ่ง อันนั้นเมื่อนั้นเพิ่นเอาอันนี้มาปลูกอย่างนี้ต้นอย่างเจ้า
ผมอยาก
ผมยัก <laughs> ไปถอนเอาขางมันทางก็เจ้าเหลียวเบิง
ผมผม ผมยักผมยัก
ผมหนัก ผมหนัก ก็เจ้าจังจีจังจีแล้วก็เอามาปลูกไว้ได้นี่
มันได้
ปลูกสุยางมันเป็นยาจ้ะ ยาอายุวัฒนะ กินเก็บผักเก็บหญ้ากิน บ่ได้ใช้ยา ทั่วก็บ่ได้ฉีดยาธรรมชาติน้ำบ่ได้หด ยาก็บ่ได้ฉีดน้ำก็บ่ได้หด
ดูสภาพมันโลด
ยาก็บ่ได้ฉีดน้ำก็บ่ได้หดมันนี่ยังออกออกออกมาให้กินเฉยอุ้ยยุง จ้ะ บอกให้เพิ่นได้กันไกลมาอยู่เพิ่นตัดแล้วไผ่แต่ว่าตัดบนนั้นน่ะเบิดเดียวเพิ่นมาตัดอีกรอบสองเนี่ยสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ไผ่ตัวเมียอยู่บ่
บ่นะโอ้ใช่ โอ้โหได้เบิ่งกันได้เบิ่งเห็ดได้เห็นทางมันมีอีก
เดี๋ยวนั้นลาก็เก็บไป
โอ้ยจะฟ้า
มีแน่นอน
ไป
ไป
ไปแล้ว
จ้า ได้แล้วบอกทั่วไปเฝ้าเหย้าไปผุนหัวสีไทยเอาไปแน่พระอีตูจัก หยอดช่องหยอดเทียได้เฮ็ด
เห็นเขาก็ใส่ผักติ๋วคือเก่า
โอ้บอกไปเราหมักผักติ๋วอีกไหม
ติ๋วมันก็ใส่ผักอันนี้
บอก
งั้น
อันนี้สิอันนี้ได้แล้วเด้อนี่ ปลาไหล ปลาไหลเผือกไว้
เอองั้น
สิเป็นหมากให้บ่ อันนั้น มีแต่ยงมันหกไอ้สวนพ่อเพียงจ้า ว่าสิมาถ่ายให้เบิ่งเมื่อใดก็บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายแล้วล่ะเที่ยวหนึงถ่ายอีก
โอ้เป็นเพียงหัวเลย
โอ้ยสิท่วมหัวหนูล่ะ ไอ้จ้า ไปเบิ่งหน่อไม้ต้นไม้ก็ ต้นไม้ก็ปลูกมันนั่นได้แล้วเบิ่งแน่พูน โอ้ย หลายแห้ง ขนาดว่านั่นเนี่ยเป็นดงเลยนี่ เริ่มเป็นดงดีเปล่าอันเฟี้ยงมาหมุนกระจอกกระเจี๊ยไว้บ่แม่นมานั่งเห็นว่านั่งเด่นอยู่ในนี่ <laughs> เพิ่นสิเอามาใหญ่
เตรียมยายเตรียมยาย
เขาไม่จะเบิ่งหยัง
ฮะ
ไป
มัน
ไอ้หาหยัง
เลี้ยงมันตายแล้ว
หยัง
ที่นี่อะไรเพียกหน่อยวะ
โอ้
มันใช้บหลอด
มันคือสิตายตัว โอ้ย
พูดเดี๋ยว
นี่
ใส่เขาเด้ขึ้นเลย
เออ
เดินฝน
ชั่วโมงชั่วโมงสามสิบห้าบาท
ไปเอาไว้ โอ้
พี่ไปให้หนูเนี่ย
นี่ไง
ไปเบิ้งอันนั้นแม่พาไปเบิ้งอันนั้นแน่ได้ท่ายเหรอ
เนี่ย
พริกทะโอ้ยยังก่อน
โอ้เดี๋ยวเอาคูมาใหม่ก่อนเอาไปเลย
โอ้ออกไปเลยเพิ่นว่า เด็กเบียร์ใหม่ เบียร์ใหม่ยังย่างอยู่ปลูกมานั่นเดี๋ยวเปิด จกอกแจ๊กแจ๊ก ดอกดอกแดกๆนี่เด้จ้านี่จะพาจะพาให้เพิ่นเบิ้ง น้ำไม้อยู่ในสวนยางเด้อจ้านี่เบิ้งแนวหน่อไม้คือจังคนนี่
ของแท้ ของแท้
ของแท้แล้ววะ
ว่างสวดขา
อันนี้ระวัง
นี่
โอ้ยไอ้บ่ตัดออก
ไอ้เนี่ยนี่
อีหยังล่ะ เออ
ของเสียบ
อหย่างพักกะยา
เออนั่นแหละของเสียบ
หอมห่วยห่วยกินกับหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้โว้ย สุดยอด มาละขี้นกก็มี ยังไง
อ๋อนั่นเด้อ
ใส่กาแฟมาเบิ่งต้นกาแฟเพิ่นว่ากาแฟเพิ่นออกหน่วยออกมาก็เด้อเพิ่นว่า
เออ
มาปลูกแค่ปีเหรอ หาหกปี <laughs> ง่ายสามเตี้ย
ได้แล้ว
นี่เด้อจ้านี่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเพิ่นว่าได้แล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
คุณเริ่มแล้วจะกาแฟอีหยังนี่
อาราบิก้า
อาราบิกา เมียน อันนั้นไหลเดียง เอาจ้าได้เบิ่งแค่นี้ละมือมาจังสิ มาได้ให้เบิ่งอีกเด้อแค่นี้ละจ้า